สวัสดีครับแฟนเพจอ้ายชาติ Channel ครับ มื้อนี้ก็ปีใหม่ครับ อากาศกำลังเย็นสบาย กลับมายามบ้านนะครับ ญาติพี่น้องก็มาสระปลากันครับ ว่าจะให้พี่น้องได้ชมนะครับ แต่ออกมาบ่ทันเพิ่นครับ ก็สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดลาบ ปลาตะเพียนครับเฮ็ดลาบปลาตะเพียน ซึ่งเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับบ้านๆแบบบ้านๆง่ายๆ เอาบ่ต้องเบิ่งอย่างอื่นนะครับ ความ สะอาดหรือบ่สะอาดนี่ บ่ทราบนะครับ แต่ว่า บ่รู้ได้ครับ <laughs> ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง นี่ก็เป็นปลาที่มัน <coughs> กำลังเลือกมาที่เฮ็ด เลือกปลาตะเพียนนำมาเฮ็ดลาบ บรรยากาศบ้านๆเฮาครับ อากาศที่แห้งๆเล็กน้อย แต่อากาศหนาวคักครับมื้อนี้หนาวคักหนาวคักครับ เพิ่นลงปลากันก็เลยบ่อยากออกมาให้เพิ่นแล้วกันค่อยออกมาครับ เอาคือซะว่ามาเบิ่งเพิ่น สูตรเฮ็ด ลาบปลาตะเพียนเอาแบบง่ายๆครับบ้านเฮา ตอนนี้เพิ่นกำลังขอดเกล็ดแล้วก็สับปลาครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆไร่นานี่ก็เพิ่นเกี่ยวข้าวหมดแล้วครับ
สองนิ้วสองนิ้วก็ได้
เกี่ยวข้าว เสร็จจากงานนาก็น้ำขอดแล้วก็
บุกเนี่ยใบสากว่า
ผู้ใดนาผู้ใดมี สระ พอมีน้ำอยู่ก็สระปลาครับ
เรือลาบ ลาบปลา
เป็น
ปลาตะเพียนเนาะ
แทบจะเป็น
ปลาตะเพียน
ก็นี่แหละปลาตะเพียน
วิถีชีวิตของ
เออลาบปลาตะเพียนนะลาบปลาตะเพียน
ชาวนาบ้านเฮาอะครับ
ลาบทำลาบดีครับ
อืม
ลูกหลานที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพปีใหม่กลับมา มายามพ่อแม่มายามพี่ป้าน้าอาก็ได้โอกาสมาเฮ็ดกิจกรรม ร่วมกันครับ ซึ่งนอกจาก มันจะเป็น
อ๋อผมก็เลยว่ามันเข้าใจ เข้าใจแล้วงั้นนะเพิ่งเหี่ยวพามาเนี่ยอ๋อเขามีลาบมีแซ่บตรงนี้
ความรักที่มีต่อกันนะครับมาเฮ็ดมาเจอกัน
นี่ไม่เอาก้างออกใช่ไหม นะ
ผูกพันนะครับความผูกพันที่มีต่อกัน
แล่อีกทีไหม อ๋อ
และการมาเฮ็ดกิจกรรมนี้ก็มีความสุขครับ
แล้วจะวิทย์ไหมบ่อเราอะ
พ่อเขาบอก
วิทย์ก็บอกพ่อ
พ่อเขาบอกสงกรานต์นั่นแหละ
ซึ่งแม้ที่บ่เป็นบ่แม่นอาหาร
น้ำมันเยอะเขาวะ
ไม่
โอชะหรือว่าอาหาร
อืม
ที่ราคาแพงๆตามร้านอาหารที่เขา
เผื่อสงกรานต์ไม่ได้มา
อืม
กินกันครับ แต่อันนี้เป็นคือความสุขทางใจครับความสุขในบรรยากาศ
เอาดิพรุ่งนี้
แล้วแต่
เอาไหม
ความสุข
แล้วแต่
ที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับที่หาบ่ได้
เผื่อมันมาไม่พร้อมกันหรือมาพร้อมกันแล้วก็กินกันเลย
ใช่ มันยังไม่ชัวร์อนาคตอ่ะ
ในกรุงเทพนะครับ
มันมาปัจจัยมันเยอะอยู่นะมาที
ในถิ่น อื่น แต่นี่มันคือถิ่นกำเนิดเขาถิ่นอื่นอาจจะมีครับ แต่ว่าในส่วนแต่ละคนน่ะ ถ้าได้กลับไปบ้านในถิ่นกำเนิดของคนนั้นไง
อู้
ได้มีบรรยากาศแบบนี้ก็ เฮ็ดให้มีความสุขทางใจครับ
ถ้ากินมันก็บ่กินไปได้ มากอะพ่อจะถูกเจสละ ถ้าจะกินมันบ่ไปกิน
ตอนนี้ก็เบิ่งเพิ่นกำลัง
เอาโลหนึ่ง2 โลกินเลย
ส่วนหนึ่งจะเอาไปต้มนะครับ ส่วนหนึ่งเพิ่นบอกเพิ่นจะเอาไปต้มนี่
เออ
อันนี้เรื่องสมๆนี่ปลาไหนนะครับ
ความหมายมันเปลี่ยนบรรยากาศต่างกัน
ปลาไหน เอาขี้ออกแล้วก็ต้มเลย ทุกอย่างเอาง่ายๆครับ เอาสะดวก อันนี้คือวิถีบ้านเฮาครับ
ก็ไปเดินหาอะไร
ความสุขเขาบ่ได้วัดกันตรง
มีปลาเหรอ
ความ ร่ำรวยหรือว่ามีกินมีเงินต้องกินอาหารหรูๆแต่นี่คือวิถีของบ้านเฮาครับ เขาบ่ลืมในกำพืชของเขาครับ ในวิถีชีวิตเฮา
มีลาบปลาตะเพียนต้มน้ำต้มนั่นก็ต้มใช่ไหมลุงเหี่ยว
ในหม้อนี้ก็เป็นต้มส่วนหนึ่งครับเป็นต้มส่วนหนึ่งไว้ซดน้ำร้อนๆแซ่บๆไปเบิ่งดูไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งดู แต่ปลาก็บ่ได้ปลาตัวใหญ่อย่างหลายเพราะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเอาติดนครหน้าแล้งครับมันก็มีน้ำก็มีปลาส่ำนี้ครับใหญ่ได้แค่นี้เอานี่ก็ปลาค่อขนาดนี้ครับ
โอ้ สุดยอด ปลาช่อนต้มใบมะขามอ่อน
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ก่อนแค่นี้ครับ
โอ้เป็นแต่แซ่บ
EP 1นะครับเดี๋ยวเจอ EP 2นะครับ
อืม